สวัสดีครับวันนี้นะครับ ก็จะมาทดลอง โปรแกรม FreeSim นะครับเป็น lab ที่สิบนะครับ ก็จะสังเกตว่าเป็นการ ออกแบบนะครับโดยใช้กระบอกสูบ double ตัวนะครับซิงเกิลหนึ่งตัว นะครับ ก็ หลักการทำงานก็คือให้กระบอกสูบ ตัว หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ออกก่อน จากนั้น สอง เอ หนึ่ง ออกตาม หรือว่า A บวก B บวกคำว่า A บวกก็คือ หนึ่ง เอ หนึ่ง ออกนะครับ B บวกก็คือ สอง เอ หนึ่ง ออก จากนั้น เงื่อนไขที่สามก็คือ A ลบ ก็หมายความว่ากระบอกสูบ หนึ่ง เอ หนึ่ง กลับนะครับ B ลบ กระบอกสูบ สอง เอ หนึ่ง กลับ นะครับ นี่คือหลักการเบื้องต้น นะครับของวงจรนี้นะครับ ซึ่งวงจรนี้นะครับ ก็ หลักการ ตั้งค่านะครับของ Logic Module นะครับ ไอ หนึ่ง นะครับก็ต่อตรงกับ คิว หนึ่ง เลย นะครับในส่วนของ ไอ สอง นะครับก็มาต่อ output ที่ คิว สาม นะครับ input ตัวที่สาม สลับมาต่อที่ คิว สอง นะครับก็เป็นการ สลับการทำงานนะครับการตั้งค่า นะครับก็โดยการให้ดับเบิลคลิกที่กระบอกสูบ หนึ่ง บี หนึ่ง และ สอง บี สอง นะครับ หนึ่ง บี หนึ่ง อ่าโทษทีนะครับ หนึ่ง บี สอง นะครับ หนึ่ง บี สอง ก็ ชื่อ label หนึ่ง บี สอง begin หนึ่งร้อย end หนึ่งร้อย นะครับ สอง บี สอง begin ห้าสิบ end ห้าสิบ นะครับแล้วก็โอเคทั้งคู่นะครับ นี่นะครับก็คือวงจร A บวก B บวก A ลบ B ลบ นะครับแล้วก็ไปดู ใน โปรแกรม FreeSim นะครับตอนนี้นะครับจะดัดแปลงจาก lab แปดนะครับให้มาเป็น lab สิบ นะครับ lab สิบ เปลี่ยนชื่อเป็น lab สิบ นะครับ ต้องตั้งชื่อใหม่ นะครับให้ใช้ชื่อว่า A บวก B บวก A ลบ นะครับ B ลบ Single แล้วก็ Double นะครับ Cylinder Acting นะครับ อ่ะเป็น lab สิบนะครับ จาก lab สิบนะครับย้อนกลับไปดูในเอกสาร นะครับในตัว lab สิบตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มกระบอกสูบ นะครับ ต่างจาก lab แปดนะครับเพิ่มกระบอกสูบแล้วก็มี เอส หนึ่ง นะครับ อ่า เอส สอง ออก นะครับ เอส หนึ่ง นะครับจากวงจร เอส หนึ่ง ก็จะเข้า ไอ หนึ่ง อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อ กระบอกสูบตัวนี้นะครับ ไม่มี นะครับไม่มี นะครับให้เราตั้งแค่ อ่า บี สอง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง บี สอง นะครับตัวนี้ก็ สอง บี สอง ครับก็ ไปดูที่กระบอกสูบ นะครับ single Single มาหนึ่งตัว คลิกเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น สอง บี สอง นะครับระยะห้าสิบ นะครับคลิกปั๊บขึ้นเองโอเค นะครับ สอง บี สอง หนึ่ง บี สอง นะครับชื่อโอเค นะครับจากนั้น วาล์วรีนะครับวาล์วรีหนึ่งตัว copy นะครับมาวางเลย ครับวาล์วรี ต่อ ชื่อ ก็เปลี่ยนชื่อซะ นะครับ เป็น สอง วี สอง นะครับ สอง วี สอง จากนั้นนะครับ ก็มาหาวาล์ว นะครับวาล์ว สามทับสอง มันโค้ด อ่ะขอพ่วงลมนะครับ วาล์วสามกับสองต้องเซตให้เป็นไฟฟ้านะครับ ดันกลับด้วยสปริงนะครับ ชื่อของวาล์วตัวนี้นะครับ ใช้ชื่อ สอง เอ็ม หนึ่ง นะครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวทีนะครับ หนึ่ง เอ็ม สอง หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ สอง เอ็ม หนึ่ง ก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อที่ คิว สาม จัดวงจรนิดหนึ่ง <coughs> ใช้ชื่อให้ตรงกับโดยน้อยว่านะครับ จากนั้นก็เซตค่าในตัว Logic Module นะครับ Logic Module ให้เซตไปที่ ไอ หนึ่ง นะครับ ไปที่ คิว สาม ลากมาเลยนะครับ ไอ สอง โทษทีนะครับ ไอ หนึ่ง ไป คิว หนึ่ง ไอ สอง ไป คิว สาม ไอ สาม ไป คิว สอง นะครับ ไอ สอง ไอ สาม ไอ สาม ไป คิว สอง โอเคนะครับ ลองรันดู นะครับ กด start โอเค เงื่อนไขยังผิดอยู่นะครับ ยังไม่ได้ย้ายครับ นะครับ ครับบางครั้งก็ อย่าใจร้อนครับ ใจร้อน นะครับไม่ได้ ต่อ สายให้สมบูรณ์ จุดบน ถ้าฟ้องแบบนี้ ก็ ต้อง ไว้สายใหม่ครับ เพื่อ ความชัวร์ ขึ้นอีก นะครับลบให้หมดเลย อ่ะนะครับ ดึงใหม่ ดึงไปตัวไกลสุดก่อน ครับก็ยังขึ้นแต่ไม่เป็นไร หนึ่ง วี สาม ครับ เหมือนกับชื่อกับอุปกรณ์มันจะอยู่ คาบเกี่ยวกันมาก นะครับ ขยับนิดหนึ่ง นะครับก็ทำงานปกตินะครับ ออกครับ อ่ะนะครับ A บวก อ่า B บวก A ลบ B ลบ A บวก B ลบอ่าโทษที เอาใหม่นะครับ A บวก B บวก A ลบ B ลบ อ่ะนะครับ A บวก B บวก A ลบ B ลบ นะครับนี่คือ เงื่อนไขการทำงานของ นะครับแลบที่สิบนะครับ ขอบคุณครับ